รายได้ก็เข้ากระเป๋าคนเดียวนะคะ มาดูค่ะ ไลน์เราโหลดมาทางไหนนะคะแอป TikTok เราโหลดมาทางไหนเหมือนกันเลยนะคะ ITS สามารถโหลดได้พี่ก้าโหลดมาเลยยังอะคะ แอปเอาลองโหลดได้เลยนะคะ ไปที่ Play Store ถ้าใช้ระบบธรรมดานะคะพี่โหลดเลยก็ได้ค่ะ ถ้า iPhone ก็โหลดไปที่ Google Play นะคะ มันจะขึ้นว่าแอปสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลพอเรากดติดตั้งเนี่ยค่ะแอปมันจะเข้าไปในมือถือของเราเลย
อ๋อโทรศัพท์อยู่ในรถนั่น
แต่ความแตกต่างก็คือเราสามารถเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน แล้วก็แบ่งปันโอกาสให้กับทุกคนถามว่าวันนี้นะคะ คนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยทุกคนร่ำรวยหมดเลย แต่ถ้าเราจะไปเป็นหุ้นส่วนกับไลน์นี่เราต้องจ่ายเงินมหาศาลนะคะ นี่คือรูปแบบนะคะ แต่เราใช้แผนการตลาดแบบ MLM นะคะ นั่นก็คือการกระจายความร่ำรวย ที่นี่มาดู ก็มีเป็นไอโฟนหรือว่าธรรมดาใช่ไหม ไปที่ Play Store อะค่ะ
เป้
อ่า ที่เราดูค่ะ
Google
Google ก็ได้ Google ได้แปลภาษาด้วย
Google Chrome ก็ได้
ค่ะทีนี้เมื่อเราโหล ดแอปเข้ามาแล้วนะคะ ดูว่าแพลตฟอร์ม ITS เนี่ยค่ะ มันมีอะไรมั่งที่ให้เราเป็นเจ้าของนะคะ สิ่งแรกก็เรียกว่าระบบไอฟินเทคกับกระเป๋าเงินอัจฉริยะก็คือระบบการเงินการธนาคารที่เรามีกระเป๋าเงินเป็นของตัวเอง
อืมรถนี่เสียง
เมื่อเรามีแอปธนาคารนะคะ เราโหลดกรุงไทยโหลดกรุงศรีมาโหลดไทยพาณิชย์มานะคะ แต่มันเป็นแอปที่เขาสร้างขึ้นนะคะ เราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะสองก็เรียกว่า T2R Shop and Pay เราเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของ Shopee เลย เรามีร้านค้าตลาดนัดเนี่ยแต่อยู่บนอากาศ เรามีสินค้าไปขายเองก็ได้ หรือว่าเราไม่มีสินค้าแต่เราเอาสินค้าเพื่อนมาขายก็ได้ สมาชิกไปซื้อกินซื้อใช้คนขายสินค้าขายได้ แต่เราในฐานะผู้แนะนำเงินก็เข้ากระเป๋าเราด้วยนะคะ ทีนี้ digital asset ตัวนี้ก็เรียกว่าสินทรัพย์ดิจิตอลตัวนี้เลยค่ะสำคัญมากที่สุดในยุคปัจจุบัน เพราะว่าเราไม่มีที่ดิน เราไม่มีทรัพย์สินอื่นที่จะมาเปรียบเทียบได้นะคะเพราะคนเนี่ยค่ะก็เรียกว่าหนึ่งสินทรัพย์คนหนึ่งคนมีมูลค่าเยอะมากนะคะท่านประธานเอาทั้งหมดนี้แหละค่ะให้มาอยู่ในรูปแบบของเครือข่ายใช้แผนการตลาดไล่ชั้นเนี่ยค่ะให้มาจ่ายรายได้ให้กับเราด้วย ทีนี้มาดูค่ะว่า วันนี้บริษัทเปิดมาแล้ว 13 ปีนะคะคฤหาสน์สร้างมูลค่ามากกว่า 600 ล้านนะคะ และที่สำคัญนี่และสิ่งที่พี่จะตัดสินใจว่าจะทำต่อดีไหมนี่คือใบสคบที่จดถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วสคบใบนี้นะคะ เราที่ยิงข้อจดมาวันที่ 10 มีนา 2557 นะคะว่าค่ายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จก็คือ เราเป็นเครือข่ายก็จริงแต่เราไม่ได้ไปค่ายสบู่ยาสีฟัน เราค่ายแพลตฟอร์ม ซิมก็คือตัวสินค้าในระบบเหมือน Shopee ที่เอาไปขายใน Shopee วันนี้เพื่อนนุยในรถโทรมาว่ามันต้องการจะสมัคร อยากจะใช้ซิมไปซื้อซิมใน Shopee เหมือนกันโปรไม่อันเน็ตแต่สุดท้ายได้3 เดือนทำไรไม่ได้ของเราก็เป็นแอปเหมือนกัน แต่เราก็มีซิมเหมือนกัน แต่ซิมนี้ของเราต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะ นี่คือใบสคบจดทะเบียนถูกต้องนะคะใช้ทุน 20 ล้านนะคะ นี่คือรางวัลนะคะผลิตภัณฑ์ดีเด่นส่วนตัวนี้ค่ะวันที่ 21 ท่านประธานไปรับปริญญานะคะใบดุษฎีตรงนี้ที่ทำเป็นด็อกเตอร์ถามว่าดุษฎีนิพนธ์ตรงนี้ค่ะทำเพื่ออะไร ทำเพื่อว่าให้คนที่เขาเข้ามาเรียนรู้ตรวจสอบได้โดยตัวเอง เอาแผนการตลาดทั้งหมดนะคะ เอาระบบแอปพลิเคชันทั้งหมดเข้ามาอยู่ในระบบนี้
ค่ะ
สามารถคิดค้นได้คนที่เข้าไปหาข้อมูลได้ทั่วโลกเลย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะมา ค่ะมาเลยกำลังบรรยายอยู่มาเลยค่ะมาเลย
นะคะ ทีนี้ นะคะเมื่ออยากใช้ซิม อยากจะเป็นเจ้าของระบบอยากจะมีรายได้
เออค่ะค่ะค่ะมาได้เลยค่ะ
สิ่งสำคัญเราต้องลงทุนก่อน นี่คือโอกาสที่เราจะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะไซส์ S นะคะ
รับพิษแต่ไม่รับพิษ
นะ
ถ้าเราซื้อแพ็กเกจนะคะไซส์
เนี่ย
S นะคะ คนที่ไม่มีเงินเลยจริงๆก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ
พอดี มี นะ
1,499 จะมีกระเป๋าเงิน1 กระเป๋า
ข้ามาพอดีเลยกำลัง
รับรายได้สูงสุดไม่เกิน 5,000 บาท
กำลังนั่นอยู่กำลัง เดินทางอยู่เลยว่า
ไซส์ M นะคะ 3,699 มี
ไอ้ เขา
3 กระเป๋า
เขาเป็นไอ้นั่นเขาเป็นโซเฟอร์ที่
รับรายได้ไม่เกินวันละ 15,000ไซส์ L นะคะ
เขามาจากไอ้ชุมพรซึ่ง
8,199 มี 7 กระเป๋า
เขา
รับรายได้สูงสุดไม่เกินวันละ 35,000 XL ใหญ่สุดแล้วก็ดีที่สุด
ข้ามมา มายาก มา ก่อน
15 กระเป๋า 15 กระเป๋ามีรับรายได้สูงสุดวันละ 75,000ถ้าว่าวันนี้เราตัดสินใจใส่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเรามีโอกาสลงไซส์ S ก็สำคัญที่สุดในชีวิต
ใช่
แต่ถ้าเรามีเงินที่ขยับไซส์ได้ไซส์
คนเดียวกันเบสเดิน
XL คือไซส์ที่ตัดสินใจเพราะหนึ่ง
เขามา
เราสามารถขายรถไฟฟ้าได้ เราสามารถขายเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้ เราสามารถส่งต่อมรดกตรงนี้ให้ลูกได้โดยที่เราทำเสร็จแล้วลูกเรามีรายได้ต่อไปนะคะมาดูโบนัสทั้งหมดมี3ข้อนะคะ โบนัสข้อที่1ก็เรียกว่าโบนัสการขายลิขสิทธิ์ วันนี้เราไปแนะนำให้เพื่อนสนใจที่ใช้โปรนี่แหละ ถ้าเขาอยากได้สายเน็ตเขาต้องเลือกลิขสิทธิ์1ลิขสิทธิ์ ถ้าเขาตัดสินใจไซส์ S นะคะ เราในฐานะผู้แนะนำแผนการตลาดจ่ายให้เราทันทีเลย200นะคะ ถ้าเขาตัดสินใจไซส์ M เราได้600ถ้าเขาตัดสินใจไซส์ L เราได้1,400ถ้าไซส์ XL เราได้3,000รายได้ตรงนี้จะได้แบบ real time ขี่ไปสมัครปุ๊บคนแนะนำได้ทันทีตัวเราก็เหมือนกันถ้าเราไปแนะนำเพื่อนเราได้ทันทีแต่นั้นแหละค่ะ1คนสมัครได้ครั้งเดียวนะคะเพิ่มไม่ได้ top up ไม่ได้นะคะวันนี้เขาจดทะเบียนถูกต้องมาดูโบนัสข้อที่2 นี่คือธุรกิจขายตรงแบบ binary โบนัสก้อนนี้จะมาจากการเราไปแนะนำเพื่อนหนึ่งแตกสองคือสามารถสร้างสายงานได้แค่ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ ใครมาก่อนต่อก่อนใครมาหลังต่อหลังลึกลงไปเรื่อยๆนะคะคะแนนมันจะส่งมาให้เราด้วย ทีนี้คะแนนมาจากไหน คะแนนมาจากไซส์แพ็กเกจที่เราไปนำเสนอ ถ้าเพื่อนเลือกไซส์ S มันจะมีคะแนนมา800ไซส์ M 2,200ไซส์ L 5,000ไซส์ XL 10,000 คะแนนตรงนี้แหละค่ะเขาจะมาคำนวณเป็นโบนัสแบบ passive เลยนะคะหมายความว่า balance ก็คือคะแนนไม่เกินวันละ25,000สายขวาเนี่ยค่ะก็จะคูณข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็วิธีการคำนวณอันนี้จะใช้ระบบในการคำนวณ AI นะคะหลังเที่ยงคืนนะคะ55 นาทีนะคะก็จะคูณให้เรา 20%ฝั่งอ่อนหมายความว่าคะแนนที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะไม่เกิน25,000คะแนน คูณ 20%ก็คือ 5,000 บาทเข้ากระเป๋าไอ้บอกไปทันที แต่ถ้าส่วนที่เกินเขาจะตัดทิ้งบริษัทก็คิดว่าหล่นเพราะเขากำหนดไว้แล้วว่าจ่ายไม่เกินกระเป๋าละ 5,000 คะแนนที่ส่งขึ้นมาก็ไม่เกินวันละ25,000คะแนน สายงานเราจะลึกลงไปเท่าไรก็แล้วแต่ชั้นที่ร้อยชั้นที่พันชั้นที่แสนคะแนนจะส่งให้เราหมดเลยด้วยการรักษาสิทธิ์ของตัวเอง213 บาทไซส์ S ก็รักษาเท้ากันค่ะไซส์ XL ก็รักษาเท้ากัน ทีนี้มาดูแบบคร่าวๆนะว่าคะแนนเขาแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งอ่อนฝั่งแข็งนะคะ แต่สองฝั่งนี้สามารถสลับกันได้โดยตลอดเลยนะคะอ่อนเป็นแข็งก็ได้แข็งเป็นอ่อนก็ได้ ถ้าฝั่งแข็งนะคะแนนมี 5,000 ตรงนี้ค่ะ ฝั่งอ่อนมี 10,000 ระบบ AI จะคำนวณอัตโนมัติเลยเราส่งคะแนน